สบายดีพี่น้อง พบกับช่องแม่น้องเท็น เปลี่ยนบรรยากาศมาปิ้งปลาข้างหนอง โอ้ โทรศัพท์ก็เป็นลายๆ เด้ ปิ้งปลาข้างสระเลยเนาะ กลางทุ่งนาเลย บรรยากาศสุดยอดค่ะ บรรยากาศ
มาเลยบ่
ค่ะ โอ้ ลูกพี่เราหว่านอย่างเดียว แม่ย่ามาดูวัว บรรยากาศทุ่งนานะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินปลาย่าง ขี้เถ้า มุดจอมาเด้อพี่น้อง
ย่างขี้เถ้า
แกล้มเหล้าขาวเนาะ โอ้ สุดยอด เมืองเกอ เอ๊ะ น้ำลายแตก พี่น้องเอ้ย ปลาดุกก็พอดีส่ำปูมือเนาะ ปลาดุกก็เท่า ไอ้คนงมก็งม ไอ้คนย่างก็ย่างไปเถอะนะ เวลาก็ไล่เลี่ยเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้เมือบ้านอีกแล้ว จะได้มาเป็นแม่ค้านะจ้า มุดจอมากินปลาย่างนำกันเด้อท่านผู้ชม ปลาเผา ปลาเผาอะไรนะลุง ปลาเผาข้างสระ ว่าเราก็จะกินนั่น ว่าเราก็จะกินปลานิลเนี่ยเฮ้ย ปลานิลเผา ทำน้ำจิ้ม วันเวลาก็ย้อนเข้ามาไวว่าดีนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว โอ้ ทีมงานเราสู้ ลุงเทนกับลุงเอ็นอยู่นี่นะ เดี๋ยว 3 โมง 5 โมงจะมารับ <laughs> โอ้ บรรยากาศสุดยอด ถูกไหมล่ะเพน เยือกยวกยวก น้องเติ้น เติ้นชอบอันฟ้อนหมอลำ ยวกยวก ยวกยวก ป้า ป้า ฮ้องป้าเป็นแหละ ฮ้องป้า ป้าบ่มีเงินให้แล้ว ต้องฮ้องลุงเนาะ ลุงฮิบ ลุงฮิบ <laughs> ไป ลุงเทนนั่งบังบ่เห็นหุงซ้ำเฮา บรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนา
เอาที่มาบ่
เออ อะไรลุง ข้างนู้นก็จะเป็นป่าศรีประไทยเนาะพี่น้อง โรงเรียนศรีประไทยสมัน อีก 2 ปี น้องเทนก็จะขึ้น ม.1 แล้ว ให้มานอนโรงเรียนนี่แหละ ขึ้น ม.1 นะ น้ำชอบวิ่งกีฬา ขามันยาว เดี๋ยวไปหาใบตองมาใส่ก่อนเฮ้ย ใบตองก็อยู่สูงแท้ อยู่ข้างบนนะคะ ด้วยเขามาใส่กุ้งนี่นะ เขามาขายนะลุงเมื่อเช้า เขาได้จะใส่กุ้งให้เขากินเฮ้ย
ตัวไหนล่ะ
กินมื้ออื่น มื้อวันศีลเด้อ อีจือ ปลาเผาข้างสระ เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ย สุกแล้วแหละปลาดุกจ้ะนะลุง
แบบนั้นรับรามบ่
น้ำลายแตกเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ขึ้นมาพี่เอ็นกินปลาเผา แก้มเบียร์เย็นๆ เป็นตาสิมีแฮงเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นว่าดอก โอ้โห จับตาครับ คนหว่านก็หว่าน คนย่างก็ย่างนะครับ ขึ้นมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ห่วยห่วยห่วย
ไหนดิ ตรงฟางวะ ตรงร่ม
ตรงฟางลุง ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ป๊าดโธ่ <laughs> กิน นอนกลางดิน กินกลางทราย
ใช่ ต้องบรรยากาศนี่แหละครับ นี่เขาเรียกของแท้เลย ปลาเผา ใช่ปลาย่างนะ ปลาเผาของแท้นี่ นี่ปลาดุก เอา
น้ำลายแตกเลย เสียดายแต่บ่มีข้าวพี่น้องเอ้ย
มีแต่เป็นกิโลปลา มันกำลังมันเลย
นอนกลางดินกินกลางทรายว่าซั่น กินกลางตอเฟืองอะติเนาะ บรรยากาศสุดยอดแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกทุ่งก็ต้องกินแบบนี้แหละ
ลูกทุ่ง ลูกทุ่งจ้า บ่ได้ถือข้าวมานำ ซื้อแต่น้ำจิ้ม พี่น้องมาเด้อค่ะ
มีแต่เสือกินกับ
วันนี้เรากินแต่ปลาย่างค่ะ เพราะว่าข้าวเฮาเบิดพี่น้อง
นี่ เครื่องเคียง เพี้ยน นี่เครื่องเคียง นี่เครื่องเคียง น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ใช้น้ำจิ้มนะ
บรรยากาศสุดยอดเลยเนาะ
เดี๋ยวปั้นเนาะ
เดี๋ยวพี่เอ็นหลับคาหนองทำไงอะ กินข้าวเหนียวอะ
แบบนี้เลย ข้าวเหนียวปั้น จิ้มมันถึงจะเวิร์ก
เอาให้พี่เอ็นด้วย
ฮะ พริก ก็เป็นไง
โอ้ย
เออ อย่าตา ปากวนปุ๊บเนี่ย
อย่า
สวัสดีครับ โอ้
อย่าตาให้ไปแล้วหนึ่งตัวค่ะ
นี่อ่ะ นะ จะนั่นน่ะ
ป๊าดโถพี่เอ็นเนาะ เสียดายแต่ไม่มีข้าวเนาะ ข้าวเหลือนิดเดียวหนูเลยไม่ห่อ
บอกแล้วว่าให้หุงมา เอามาหุง โอ้ ก็ข้าวเหนียวมานึ่งมา
เอาไว้ขายบ้างข้าวเหนียวไอ้นอนเนาะ
ปลาดุก มีตัวเป็นโลไหมเนี่ย พี่น้อง ทำไมมันกะโลบัด
มากะโลนะครับ
10 ตัวก็ไม่ได้โล
ถึงไหม
ถึงนะผมบอกเลย
อือหือ
เข้ากันสุดๆเลยดูนะ ยิ่งหิวเหนื่อยๆอย่างเงี้ยยิ่งสุดยอดเลยเนาะเข้าสเต็ปเลย เครื่องเคียง แบบชอบแบบซ่าแบบเผ็ด น้ำจิ้มก็สุดยอดแล้วซีฟู้ดเลย เข้าสเต็ปพี่เอ็มเลยเปรี้ยวเนี่ย นะเปรี้ยวเผ็ด
พี่ยังกินแมงตับต่อเป็นไหมล่ะ แมงตับต่อ เอ้า
ไม่ตัวดำนะเย็นบอกกลิ่นแรงว่ะ
แล้วก็เพื่อนที่ไหนเขาจะหามาขาย
ฮะ
ถุงละ10 บาท
ใคร
เข้ามาขายทุกวันนี้ไม่เห็นมีหรอก
มันถึงง่ายมั้ง นี่ถ้าตูซี่ไปได้นี่เห็นนี่ชอบแล้วนี่ ถ้าย่างเงี้ยสดๆเงี้ย
อืม
โอ้ เลียปากถ้ามีน้ำจิ้มแล้วเลียปากเลียมือจุบจับจับอะไรเป็นนะ
กินอะไรก็อร่อยเทียม เขาบอกว่าเขามัดถุงเท้าไปแล้วเอ้ย
รองเท้า สอนจนเป็นเนี่ยเรามัดไม่เป็นสักทีอ่ะ
มัน
เอาไหม มันยังหวานอยู่เนาะ
อืม
ไปพนึงข้าวมาก่อน
พี่น้องพักก่อนนะไปนึ่งข้าว
ไปนึ่งข้าวก่อน
จะทานไหมนี่พี่เอ็นงั้นก็กินปลาไปก่อนเนาะ
กลับมาหมด
อืม
เนี่ยแก้คาวของแท้ให้มันเลี่ยน ให้มีกะปิด้วยยำเลย
เออวันนี้อีเมตังกะปิไม่ได้กินของมันเลยว่ะ
อืม เดี๋ยว ปลา ปลาเข็งใหญ่ ได้ลูกเอง เดี๋ยวโกรธอีกก็ดูนะ ที่น่ะ แต่ว่าแหทำไม ไม่รอหนูเวลาหนูหยุดทำไมไม่พาหนูไป นั่น
พริกแพงมากนะพี่โลละ100อ่ะ
120
120เหรอ
สีฟ้า สีฟ้าแดงเนี่ยโลละ120นะคะ
เรางมหอยงมปลาตรงเนตรไง2 วัน
ว่าโกหกมาไหมนะ
อืม
ว่าคนนี้โกหก ลำบากร้านนะ นี่ ถูกแล้ว โหดู เครื่องในดูที่นะ ขายจั่วปลากำลังสวยดูที่นะเนาะ
ดูไปพี่เอ็นจะกลับแล้ว ไม่สูบป้าอีก
ไม่แม่เนี่ย ต้องหัวต้องดีเลยคมไปแล้วไปแล้ว ทิ้งกองกองก็ได้อย่าทิ้งมั่วนะเดินเหยียบนะกำซัวเลยเรา
เราโยนมาทางนี้
แทงขาเจ้าของเลย ลองเด้งเลย ปลาช่อนนี้กำลังสวยเลย ปลาจุเลยพี่น้องเอ้ยมันเนี่ย ปลาสดๆ
พี่ยอดเขามีแต่วาน วานเขาไม่งมเขาวานลากขึ้นเลยไง พี่ยอดน่ะ
กลัว
เหรอ
ปลาดุกเหมือนกันแหละ
อืม
มันไม่ค่อยไม่กล้าหวานเพราะ ตัวอีพวกอะไรกลัวเหมือนกัน กินปลาสดอย่างนี้แหละ ต้องคนเอาเอง แบบเอ็นแซ่บไหมแซ่บเบอร์เปล่า แซ่บ แซ่บ
นานๆทีครับ
เห็นบอกจันแล้วมันมีข้าวน่าจะมีข้าว เนาะ มันเหนียวแหลมๆเลยเนาะ ปั้นจิ้มมัน แต่มันต้องกินข้าวเย็นเลย
กินข้าวตอนนี้ก็ อิ่ม
นี่บ่ายกี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายกว่าแล้วป่ะ บ่ายเริ่มอ่อนหรือยัง
แล้วใครจะพาจันดาไปลากมันเนี่ย แม่ เข้าจริงๆก็ไม่ รอบละ10อ่ะ
ทำอะไรกันไปไม่ดีมันแตกหมดเหมือนกัน ถ้าหลายวัน เกินไปมันจะไม่ค่อยลง เป็นกินพริกดีเหมือนกันวะ
ไม่เผ็ดหรอ
มันหวาน เป็นสีแดงก็มันสุกแล้วก็หวานแหละเนาะ
พริกหวานบ่
อืม
เย็นไปกับแต่ทำงานทวน
ทวนมากันเอง
<laughs>
ตาหน้าเตียน ตัวตะการหน้าแดนท่า
เจ๊เยย
ก็เลยกลับมาคืน
แซ่บ อืม
ได้บรรยากาศทุ่งนาได้แหละ
ลาเลยพี่น้องให้พอกันใหม่คลิปหน้า หมดปลาไปครึ่งกิโล
สวัสดีครับทั้งหมดก่อนนั่นนี่